ความจริงที่ฉันต้องทนเก็บไว้ มันคงไม่ใช่ห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตา ไม่ค่อยมาเจอ เดี๋ยวจะเผลอ เกิดหลุดปากอะไรไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย ตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน ทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกัน จนฉันนั้นทนไม่ไหว ไม่มีทางหนีได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปาก บอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ให้จำ ไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้แอดมินว่างแล้วนะครับ มาตามสัญญานะฮะ จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ มีท่านผู้ชมนะฮะ ผมได้โพสต์ถามลูกเพจไปว่า อยากเห็นวิธีการไล่จน หลังโคนหรือไม่นะครับ อยากดูคอมเมนต์มานะฮะ ก็คอมเมนต์กันมาเพียบเลยนะครับผม นะทำให้แอดมินไม่ทำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าอยากรู้กันเยอะนะฮะ ผมเชื่อว่าในประเทศไทยนะครับ ยังมีอีกหลายคนนะครับว่าเอ้ย หลังโคนมันจนด้วยเหรอ ยังมีอีกหลายคนนะที่ไม่รู้นะฮะ แต่เดี๋ยวผมขอคนละหนึ่งแชร์ให้ผมหน่อยครับ เรียกคนเข้ามาดูหน่อยนะฮะ ตอนนี้มี สมาชิกดูอยู่ 18 ท่านเองนะฮะ ขอคนละหนึ่งแชร์นะ ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการ แนะนำแต้มนะ แนะนำความรู้ด้วยนะ บางคนก็ไม่รู้นะ แต่ส่วนใหญ่น่าจะรู้แล้วล่ะนะครับ หลังโคนนะฮะ ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ ช่วยแชร์ผมหน่อยนะครับนะ แชร์ผมหน่อย อ่ะ เอาละ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ขอบคุณ AI ด้วยนะครับ อันนี้เป็น ผมแนะนำเลยนะว่า AI ตัวเนี้ยนอกจากจะเอามาทุบเราแล้วนะครับ เอามาฝึกซ้อมแล้วนะฮะ เราใช้ตั้งและฝึกแบบนี้ได้ด้วยนะ แบบที่แอดมินกำลัง ใช้อยู่นะครับ ตอนนี้เป็น AI ตัวใหม่นะ ไม่มีขายที่ไหนนะครับ ถ้าอยากได้ติดต่อจองหนังสือมานะฮะ แล้ว AI ตัวนี้แถมฟรีนะครับผม อ่ะ วันนี้เข้าเรื่องก่อนนะครับ ว่ากันด้วยเรื่องหลังโคนนะ การไล่และหนีหลังโคนนะครับ แอดมินไม่รอช้าเนาะ เอาเลยแล้วกันเนาะ ท่านผู้ชมดูนะครับ รูปนี้นะครับ คือมุมมองของฝ่ายขาวนะฮะ ซึ่งมันเป็นหลังโคนถูกไหมครับ หลายๆคนยังไม่เข้าใจว่ามันจนด้วยหรอ มันจนด้วยใช่ไหม มันจนเหรอ นะฮะ ก็ ถ้าเกิดเราโอบต้อนจนเขามาเข้ารูปนี้แล้วนะครับ ผมฟันธงว่า100%นะครับ จนแน่นอนนะฮะ จนแน่นอนนะครับ ถ้าเข้ารูปนี้นะฮะ แต่มันมีเงื่อนไขอยู่ว่านะครับ การไล่หลังโคนเนี่ย ท่านผู้ชม สวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ แชร์ให้ผมหน่อยนะฮะ มันมีเงื่อนไขอยู่นะครับ เงื่อนไขของมันก็คือ 1 มันจะต้องเป็นมุมที่เม็ดหรือเบี้ยหงายนะครับ ตรงมุมนะครับ เม็ดหรือเบี้ยหงายตรงมุมนะฮะ คำว่าตรงมุมคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผม เผื่อมีมือใหม่เข้ามาดูนะครับเผื่อมีเยาวชนน้องๆเด็กๆที่เพิ่งหัดเล่นนะครับเข้ามาดูนะครับก็ขอละเอียดหน่อยแล้วกันนะครับคำว่าเม็ดหรือเบี้ยหงายตรงมุมคือเนี่ยครับ เห็นไหมฮะมันอยู่ตรงมุมเนี่ยครับ มันสามารถเข้ามาในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งมุมได้อย่างนี้เรียกตรงมุมนะครับ โอเคนะครับ ต่อนะครับ ทีนี้พอเราโอบต้อนแล้วมันมาอยู่รูปนี้นะครับก็คือขุนดำเนี่ยมันหนีออกจากมุมนี้ไม่ได้แล้ว ฟันธงว่าจน 100% นะครับ เข้าเรื่องเลยครับทีนี้มันไล่ยังไงล่ะเอารูปจน รูปไล่ที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับก็คือตามรูปนี้เลยครับให้เราสังเกตว่า สมมุติถ้าตานี้เป็นตาขาวเดินนะครับ สังเกตว่าเนี่ยถ้าเกิดเราแทงโคนไปตาเนี้ยแล้วมันไม่ได้ลุก เข้าใจคำว่ามันไม่ได้ลุกไหมครับ แต่เราคิดในใจนะครับเวลาไปแข่งไปเล่นจริงอย่าเดินนะครับอย่าเดินแบบนี้นะฮะมันจะอับเสมอนะครับให้เราคิดในใจว่าจินตนาการภาพครับว่าเราแทงโคนไปตาเนี้ย มันลุกหรือเปล่าถ้าอย่างนี้คือมันไม่ได้รุก นี่คือเข้ารูปจนที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชม เมื่อเรามโนภาพไปแล้วว่าเฮ้ยมันไม่จนนะ เอ้ยมันไม่ใช่ตารุกนะ จงรู้ไว้เลยว่ามันเป็น ง่ายที่สุดแล้วให้เราแทงโคนขึ้นไปตรงๆแบบนี้ครับผมจะเดินให้ท่านผู้ชม เห็นก่อนว่ามันจนยังไงนะฮะ เห็นภาพจนก่อน แล้วมันลำดับถัดไปมันจะง่ายนะครับ อันนี้เป็นง่ายที่สุดนะครับคือแทงโคนขึ้นไปตรงๆก่อนนะครับ ขุนเขาเดินอะไรไม่ได้ครับเขาเดินได้แค่ตานี้นะฮะ ผมกดอะไรเนี่ย ขุนเขาเดินอะไรไม่ได้นะครับเขาเดินได้ตาเดียวก็คือตานี้นะครับ จากนั้นให้เราถอยเม็ดลงมาครับ ขุนก็ขึ้นไป เราแทงโคนลุกครับ ไม่ว่าขุนเขาจะขึ้นหรือจะลง จะโดนเม็ดลุกจนนะครับถ้าขุนขึ้น เม็ดลุกตำแหน่งนี้จนนะครับ หรือนะครับหรือ ขุนลงมา ก็โดนเม็ดลุกจน โอเคนะครับอันนี้คือง่ายที่สุดนะครับในกรณีที่ง่ายที่สุดก็คือเขาหนีไม่ดีนะครับและโชคร้ายเนี่ยที่ว่า มันไม่ติดทีเดิน รูปนี้คือง่ายสุดมันไม่ติดทีเดินนะครับก็คือโคนเราเนี่ยแทงลงมาได้แล้วมันไม่ลุก อันนี้คือมโนภาพในหัว อย่าเดินถ้าเดินแบบเมื่อกี้อับแต่เรามโนภาพในหัวว่าแทงลงมาแล้วมันไม่ลุกคือมันไม่ติดทีนะครับ แต่ถ้าเกิดมันอยู่รูปนี้ล่ะ ถ้ามันอยู่รูปนี้นะครับจะเดินแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะฮะ เราจะแทงโคนขึ้นไปตรงๆแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับลองแทงโคนขึ้นไปตรงๆนะครับ ขุนเขาก็มานะครับเราแทงเม็ดลงมาขุนเข้าไปครับ เห็นไหมครับมันกักมันไม่จนนะฮะ เราไม่สามารถเอาโคนมาลุกเขาได้นะครับ มันจะกลายเป็นอับด้วยนะฮะ แล้วถ้าเกิดเราถอยเม็ด ขุนเขาหลุดไปเลยครับอ้าวขุนหายไม่ได้หลุดอย่างเดียวหายแวบไปแล้วเนี่ย ขุนเขาหลุดไปเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันอยู่รูปนี้นะครับ มันแตกต่างกันมากนะครับเพียงตำแหน่งเดียวจริงๆเนี่ยฮะ มันจะเป็นไล่อีกรูปนะครับผม สวัสดีพี่ช้างด้วยนะครับพี่ช้างบอกว่าส่วนใหญ่ผมชนะ ตั้งแต่มีเรือนะฮะ ขอบคุณนะครับ ผมพูดถึงไหนแล้วนะพี่ช้างมากวนทีเดียวผมสมาธิหายเลยนะฮะดูต่อครับดูต่อ กรณีแรกคือโคนมโนภาพแล้วโคนมันลุกได้มันลุกไม่ได้แบบนี้คือง่ายสุด ไม่ติดทีง่ายสุดคือ แทงโคนขึ้นไปตรงๆ หอยเม็ดลงมา แล้วก็แทงโคนลุกไม่ว่าไปตาไหนตายหมดนะครับลงมาก็ตาย หรือขึ้นไป ก็ตายนะครับโอเคทีนี้มาดูอีกรูปหนึ่งครับที่ เป็นกรณีเขาเรียกว่าติดทีนะครับ ก็คือถ้าเอาโคนลุกถอยโคนมาแล้วโคนลุกได้อย่างเงี้ย ติดทีนะครับเดินอีกประมาณ13ทีนะฮะถึงจะจนถ้าผมจำไม่ผิดนะ13ทีนะ ไล่ดีหนีเป็น13ที ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ้าวแล้วเราจะไล่ยังไงล่ะ ถ้าเกิดมันติดทีอยู่จะไล่ยังไงอันนี้แหละครับที่หลายๆคนจะไม่ค่อยรู้กันนะฮะ ผมจะไล่ให้ดูนะครับ เป็นถ้าเป็นตาขาวเดินนะครับแล้ว มันเกิดกรณีติดที ถอยโคนมาลุกท่านผู้ชมจำไว้เลยนะถ้าเกิดเราถอยโคนมาลุกได้แสดงว่าติดทีนะครับต้องใช้เป็นงานละเอียดละทีนี้งานละเอียดละไม่ใช่งานหยาบละ ให้เราเดินลุกไปเลยครับเดินลุกไปเลย นะไม่ต้องมโนภาพเหมือนตอนแรกแล้วครับถ้ามันลุกได้ก็ลุกไปเลยครับแบบนี้ขุนหนีได้ตาเดียวครับ ทีนี้ถอยโคนมาในตำแหน่งฉอหนึ่งนะครับ ถอยโคนมาในตำแหน่งนี้ครับ ขุนก็หนีได้ตาเดียวเอ้ยขุนเขาหนีได้ตาเดียวนะฮะ ทีนี้ตาต่อไปครับเป็นตาที่สำคัญนะครับขุนขาวต้องเดินมาตานี้นะครับเพื่อสอบอาการนะครับสอบอาการ ทีนี้ขาวดำมีทางเลือกนะครับระหว่างขึ้นกับลง ติดโคนหรือติดเม็ดจะขึ้นไปติดเม็ด เพื่อออกนะครับ ถ้าขุนดำมาติดโคนโพะ แบบนี้นะครับ ให้เราเอาขุนขาวผูกโคนไว้ก่อนเรียบๆอย่าขยับโคนหนี ให้มันอยู่ตำแหน่งนี้ไว้ ทีนี้ครับ เวลา สีดำนะครับ สีดำหนีกลับไปนะครับท่านผู้ชม ฟังดีๆนะ เราต้องสังเกตว่าเขาหนีถูกหรือหนีผิด มันมีแค่2ตาเท่านั้นครับโอกาส 50% ที่เขาจะหนีถูกกับโอกาส 50% ที่เขาจะหนีผิดนะฮะ ถ้าเขาหนีไปทางนี้เพื่อที่จะหาทางออกไปแตะเม็ดเขาหนีถูกครับ โอเคก็ยังจะต้องใช้กำลังข่มขืนกันอีกสักพักหนึ่งแต่ถ้าเกิดเขาหนีผิดมาทางนี้ล่ะ ไม่ยอมติดเม็ดครับเขาหนีผิดแล้วเขาเสียเหลี่ยมแล้วละครับให้เราขุนเข้าไปเลยปุ๊บ แล้วยังไงต่อล่ะสังเกตว่าเขาอยู่ล็อกแล้วนะเขาออกไปไม่ได้นะครับ เมื่อเข้าตำแหน่งนี้แล้วให้เราเอาโคนกลับไปรูปไล่จนรูปที่1รูปที่ง่ายที่สุดนะครับ ผมเดินให้ดูนะครับตาดำเดินตาขาวเดิน ตาดำเดินตาขาวเดินครับตาดำเดินเห็นไหมครับว่า ทีนี้พอเอาโคนลงมาลุกมโนภาพในใจแล้วมันไม่ใช่ตาลุกแล้วแสดงว่ามันไม่ติดทีแล้วครับมันก็เดินขึ้นไปรูปจนรูปคลาสสิกได้เลยครับ เป็นต้นนะครับ ย้อนกลับมาครับย้อนกลับมา เห็นไหมครับแอป AI ตัวนี้มันดีมากนะเราสามารถเอามาถอดหมากได้เห็นไหมครับ ทีนี้ครับเมื่อกี้ผมพูดในกรณีที่เขาหนีผิดนะครับท่านผู้ชม ในกรณีที่เขาหนีผิดนะครับ ย้อนกลับไปอีกสักหน่อย กรณีที่ลุกได้ก็ลุกไปเลยครับอย่างนี้คือติดทีครับต้องใช้งานละเอียดละเป็นงานละเอียดละถอยโคนมา ขุนตาเดียวทีนี้เราถอยมาสอบอาการเขาแล้วเขามาติดโคนแล้วเราติดโคนเมื่อกี้ผมอธิบายกรณีเขาหนีผิดแล้วนะกรณีเขาหนีผิดแล้วนะโอเค ทีนี้มาดูกรณีเขาหนีถูกบ้างเขาจะมาติดเพื่อออก หาทางออกขึ้นไปข้างบนนะครับ ให้เราเดินไปผูกเม็ด ไม่ได้ผูกครับเดินมากันช่องนี้ครับแม่เขาออกเรียบๆนะครับ ทีเนี้ย ทุกตาเดินต้องสังเกตฝั่งดำให้ดีว่าเขาเดินถูกหรือเดินผิดนะครับ ถ้าเขาเดินมาติดโคนอีกแสดงว่าเขาเดินถูกนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาเดินมาติดไม่ยอมติดโคนแสดงว่าเขาเดินผิดก็คือมันไม่ติดทีเดินแล้วก็เราก็กลับทรงเดิมนะครับกลับทรงเดิมโอเคผมจะไม่อธิบายซ้ำนะ คำว่ากลับทรงเดิมคือเข้ารูปที่จนง่ายที่สุดขุนอยู่ตำแหน่งนี้โคนต้องมาอยู่ตำแหน่งนี้โอเคนะ ทีนี้ตานี้คือผิดนะ ดำหนีถูกต้องหนีมาตานี้ครับติดโคน ขาวจะเดินให้ถูกต้องเดินยังไงก็คือขึ้นโคนไป ตาต่อไป มีโอกาสถูกโอกาสผิดทุกตาเดินเลยนะครับเพราะเป็นเรื่องของทีเดินแล้วถ้าดำเดินขุนมาตานี้คือผิดนะครับ ให้เราเดินขุนเข้ามาตำแหน่งเลยเข้ารูปเลย นะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่อย่างนั้นล่ะ ถ้าเกิดเขาเดินมาตาที่ถูกต้องล่ะตานี้นี่ถึงจะถูกต้องนะครับ คนที่หนีก็ต้องศึกษาไว้ด้วยนะครับศึกษาหนีคนที่ศึกษาทั้งหนีศึกษาทั้งไล่นะครับ พอเขาเดินถูกเสร็จให้เราเดินขุนเข้ามาไปตานี้ครับ ดำก็เดินได้ตาเดียวครับปุ๊บ จากนั้นครับให้เราเดิน เม็ดครับนี่คือแต้มตายแล้วนะแก้ทีเรียบร้อยแล้วตอนนี้แก้ทีเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขุนเขาเดินได้ตาเดียวจากนั้นเราเดินขุนเข้าตำแหน่งครับนี่แก้ทีแล้วนะเดินขุนเข้าตำแหน่ง ขุนเดินได้ตาเดียวจะออกเอาเม็ดไปล็อก ขุนกลับมาได้ตาเดียวครับทีนี้เราเดินโคนขึ้นไป ตาเขาเดินผู้ชมสังเกตไหมครับไม่ติดทีเดินแล้วครับ ไม่ติดทีเดินแล้วเห็นไหมครับ กลับมาเป็นรูปจนรูปที่ง่ายที่สุด โคนมโนภาพไปครับโคนแทงเข้ามาเนี่ยไม่ลุกไม่ใช่ลุกแสดงว่าไม่ติดตาเดินละ โอเค นะฮะ ตาเราเป็นตาขาวก็เดินขึ้นไป กลับเข้ารูปที่หนึ่ง ขึ้นไปโคนลุกไปตาไหนก็ตายหมดขึ้นมาก็ตายหมดเห็นไหมฮะ จบแล้วหลังโคน สรุปนะครับ ผมสรุปให้ฟังอีกทีนะท่านผู้ชม รวบลัด ถ้าเกิดมันไม่ติดตาลุกเดี๋ยวผมตั้งให้เสร็จก่อน หลังโคนจะหนึ่งเลยนะครับมันจะจนก็คือมันต้องตรงมุม เม็ดตัวนี้นะครับต้องตรงมุม เนี่ยไอเม็ดตัวเนี้ยมันต้องตรงมุมเห็นไหม ต้องตรงมุมอ้าว เม็ดไปกินขุนเฉยเลยนะครับ เม็ดมันต้องตรงมุมนะครับมันถึงจะจน ถ้ามันอยู่ในมุมที่ไม่ใช่ไม่ตรงมุมอย่างเช่นมุมนี้อย่างเงี้ยไม่จนนะครับอย่างนี้ไม่จนนะครับโอเคนะ ทีนี้รูปของมันก็คือรูปนี้ครับ ตำแหน่งที่มันจะตายแล้วก็คือตำแหน่งนี้ขุนอยู่ชอ2โคนอยู่ชอ3เม็ดอยู่ชอ4รูปไล่ง่ายที่สุดคือ ขุนของเขาอยู่ยอหญิง2นะครับก็คือโคนเราเนี่ยมันแทงเข้าไปแล้วมันไม่ลุกมันอับ อย่างนี้คือจนนะครับให้เราเดินโคนขึ้นไปเลยให้เราเดินโคนขึ้นไปเลยนะครับโคนผมหายไปอีกแล้วนะครับ รอสักครู่รอสักครู่ โปรแกรมที่ผมใช้นะครับเป็น AI ตัวใหม่ของน้องหนูเทพนะครับเอามาตั้งกระดานถอดได้นะครับรวมถึงเราจะคิดเองหรือให้มันช่วยเราคิดก็ได้นะครับ ถ้าท่านใดอยากได้นะครับ850 บาทสั่งจองหนังสือสั่งเข้ามาที่ผมได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวแถมให้นะครับตัวนี้แถมให้เลยนะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ยลืมเลยอ่ะถ้าเกิดโคนแทงลงมาแล้วอับอย่างเงี้ย แสดงว่าเข้ารูปจนแล้วเข้ารูปจนแล้วนะครับ เมื่อกี้เดินให้ดูแล้วเนาะต่อมาถ้าเกิดมันแทงลงมาแล้วมันกลายเป็นลุกล่ะยังไม่เข้ารูปจนนะครับอันนี้คืองานหยาบ นะครับให้เราเดินยังไงก็เดิน1ลุกเข้าไปครับขุนเดินได้ตาเดียว2เดินออกมาตานี้ ขุนเดินได้ตาเดียวทีนี้ให้เราเดินขุนออกมาสอบอาการอีกทีนะครับสอบอาการ ถ้าเขาเดินมาติดโคนให้เราเดิน ขุนไปผูกโคน แล้วหลังจากนี้เราต้องดูทุกตาเดินของฝ่ายดำว่าเขาเดินถูกเดินผิด ช็อตนี้ถ้าดำเดินตานี้แสดงว่าผิดนะครับให้เราเดินทุกอย่างเข้าเดินขุนเราเข้าตำแหน่งทันทีนะครับ แต่ถ้าเขาเดินมาตานี้ให้เราเดินขุนไปตานี้ เขาเดินมาตาต่อไปถ้าเขาเดินลงอ้าวขู่หายอีกถ้าเขาเดินลงมาแสดงเขาหนีผิดนะครับเราก็เดินขุนเข้าตำแหน่งจบแต่ถ้าเกิดเขาไม่เดินอย่างนั้นเขาเดินมาติดโคนให้เราเดินโคนไปตานี้ ตาต่อไปดูนะครับ ถ้าเขาเดินมาตานี้แสดงเขาเดินผิดนะครับให้เราเดินขุนเข้าตำแหน่ง แต่ถ้าเกิดเขาเดินขุนมาตานี้แสดงเขายังเดินถูกอยู่นะฮะให้เราเดินขุนมาตานี้ครับ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ไม่ติดทีแล้วนะครับ เขาเดินขุนมาตานี้นี่มันแก้ทีตรงเม็ดตัวนี้นี่แหละครับ บังคับทุกช็อตนะครับเขาจะเดินขุนได้ตาเดียวทีนี้ก็เดินขุนเข้าตำแหน่งเลยครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชมรูปนี้ กลับมาไป เห็นไหมครับ พอกลับมาเป็นรูปตายมันไม่ติดทีแล้ว ทีได้ถูกแก้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับมันไม่ติดทีเดินแล้วแทงโคนไปมันไม่ลุก ให้เรากระทำด้วยวิธีแรกเลยครับ มันจนรูปมันจนท่านี้อ่ะ โอเคนะ โอเคนะครับ ถือว่าผมสอนละเอียดแล้วนะครับแนะนำอย่างละเอียดแล้วนะฮะ ไม่ ไอ้นี่แล้วนะครับไม่ติดอะไรแล้วเนาะถ้าท่านสงสัยท่านสามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่สนับสนุนค่าน้ำค่าไฟมานะครับ5 บาท 10 บาทผมขอบคุณมากนะฮะใครที่สนใจ โปรแกรมตัวนี้นะครับ หรือแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ AI ของน้องหนูเทพเนี่ย
วันพรุ่งนี้เวลา1 ทุ่มผมจะมาสอนใช้นะครับมีทางบ้านหลายคนใช้ไม่เป็นนะฮะมันคืออะไรมันคืออะไรนะฮะ ใช้ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนการใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ให้นะเอาวันนี้เดี๋ยวผมลองให้ AI นะผมตั้งรูปนี้นะครับตั้งรูปติดทีเดินนะฮะแล้วเดี๋ยวผมให้ AI มันไล่เองนะครับให้มันเล่นกันเองเลยนะครับ ผมจะยกมือให้ดูว่ามันเล่นกันเองจริงๆนะฮะ เดี๋ยวผมให้มันตั้งถอดอันนี้ผมยกตัวอย่างการใช้แอปพลิเคชัน AI ตัวนี้ในการถอดหมากนะครับโดยที่เราไม่ต้องคิดนะครับเกิดเราถึงทางตันแล้วเดินยังไงเราให้มันช่วยได้ครับ ดูนะ ผมจะให้ทั้งสองให้มันเดินเป็นทั้งสองฝ่ายเลยผมยกมือขึ้นผมไม่จับละเดี๋ยวมันจะเดินของมันเองนะฮะ นี่นะฮะผมยกมือขึ้นแล้วผมไม่จับละ เห็นไหมฮะมันเดินของมันเองปุ๊บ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 เสร็จ <laughs> ทีนี้จะเห็นว่ามันไวมากเลยนะฮะ มันเดินไวมากเลยเราก็แค่กดถอยมาดูฮะ มันกดถอยดูได้นะฮะ ประมาณนี้เมื่อกี้คือกรณีที่ไม่ติดที AI มันไล่แบบไม่ติดทีลองมาดูมันถอดเราถอดหมากโดยที่ ติดทีบ้างก็คือ ตั้งให้ตานี้เป็นตาขาวเดิน ก็คือถ้าตาขาวเดินเนี่ยโคนลุกได้แสดงว่าติดทีแล้ว เดี๋ยวผมจะให้มัน ถอดให้ท่านผู้ชมดูแล้วดูแล้วว่ามันเดินเหมือนผมไหม เดินเหมือนที่ผมแนะนำท่านเมื่อกี้ไหมนะครับ ให้มันเดิน3 2 1ผมยกมือผมไม่ นี่เลยนะฮะผมไม่ได้ทำนะฮะมันเดินของมันเองนะฮะ เห็นไหมครับมันเดินเหมือนที่ผมแนะนำทุกอย่างเลยนะครับ เห็นไหมฮะทั้งหนีทั้งไล่โอเค เอามาดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้ ท่านผู้ชมดูนะฮะ โอ้กลับไป ทีนี้ตาขาวเดินมันลุกแบบที่ผมบอกเห็นไหมครับแล้วมันก็ถอยโคนมาตำแหน่งนี้ จากนั้นมันถอยขุนเพื่อสอบอารมณ์ขุนดำนะครับ ขุนดำหนีถูกเราก็ไปผูกครับทีนี้มันเดินโคนเห็นไหมครับเดินเหมือนที่ผมบอกเลย มันหนีถูกอีกเห็นไหมมันเก่งนะ AI อ่ะ นะครับ อันนี้คือเราใช้มันถอดนะครับ จนเหมือนกันนะครับทีนี้ AI มันเดินต่างจากผมนิดนึง ในจังหวะที่จะเอาทุกอย่างเข้าตำแหน่งนะครับ ในตานี้ AI เดินโคนไปตาไปตรงๆนะครับแต่ผมจะเดินโคนขึ้นมาหน้าขุนจนเหมือนกันนะครับจนเหมือนกันเพราะมันเข้าตำแหน่งรูปจนนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจ AI ตัวนี้สั่งเข้ามาได้นะครับไม่ได้สั่ง AI นะครับ AI เราใช้ในการแถมนะครับ สั่งจองหนังสือน้องหนูเทพนะครับ ราคา 810 บาท แถม AI ตัวนี้ฟรีๆนะครับ ความเก่งกาจก็เห็นแล้วนะครับ ว่ามันเก่งแค่ไหนยังไม่มีใครชนะมันได้เลยครับผม เอาละวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะฮะ เสียงดนตรีที่ เล่นให้ฟังตอนที่เปิดให้ฟังตอน intro นะครับผมเป็นคนเล่นเองนะเพราะว่าผมโดนปัญหาลิขสิทธิ์โดนดูดเสียงไปเยอะเลย ผมตัดสินใจ เดี๋ยวผมจัดการเรื่องเสียงเองก็ได้นะฮะ เอาวันนี้ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เราเข้ามารับชมนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง <coughs> ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงก็ใครใจพี่จมแทบพระสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง แก้มน้องนางนั้นแดงก็ใครใจพี่จมแทบพระสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน วอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจ พี่ไปถึง
วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ